ในสายตาของทุกคน ฉันเป็นคนรักที่ดีของคุณภูเบศร ตอนนี้ชีวิตฉันไม่มีผู้ชายคนอื่นแล้ว นอกจากในปอนที่ฉันแอบไปพบบ้างบางครั้งที่ต้องการเรื่องนั้น เพราะอย่างที่บอก คุณภูเบศรที่ดูเพอร์เฟกต์ทุกระเบียบนิ้ว แต่ก็ขาดเรื่องแบบนั้นไปอย่างมาก ฉันจึงจำเป็นต้องแอบไปพบในปอน ในที่สุดฉันก็เรียนจบเป็นความภาคภูมิใจให้ครอบครัวและคุณภูเบศรรวมทั้งพี่กายด้วย ถึงที่ผ่านมาฉันจะเที่ยวเก่งและทำตัวเละเทะบ้างแต่ฉันไม่เคยทิ้งการเรียนเลย ฉันจบด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง อาจจะต้องยกความดีความชอบให้อาจารย์พอลด้วย เพราะฉันได้คะแนนดีมากในวิชาของเขา ตอนนี้ฉันมั่นกับคุณภูเบศรแล้ว อีกสองเดือนเราจะไปเรียนต่อปริญญาโทที่เมืองนอกกัน โดยค่าใช้จ่ายทั้งหมด คุณแม่ของคุณภูเบศรจะจัดการให้ และทันทีที่เรียนจบ ก็จะมาสู่ขอและทำพิธีแต่งงาน ตามความเห็นชอบของทั้งสองฝ่าย คุณภูเบศรถอยรถหรูป้ายแดงคันใหม่ให้ฉันเป็นของขวัญที่เรียนจบ ตอนนี้ชีวิตของฉันเหมือนเจ้าหญิงไม่มีผิด ติดก็แค่เจ้าชายของฉันไม่เก่งเรื่องบนเตียงก็เท่านั้น คุณภูคะ วันนี้รถขอไปขับรถเล่นแล้วเลยไปหาเพื่อนได้ไหมคะ
อ๋อ ได้สิ อยู่บ้านรถคงเบื่อ ไปเถอะ ออกไปหาเพื่อนบ้าง
ฉันขับรถหรูออกมา ไม่ได้ไปหาเพื่อนที่ไหนหรอก ฉันมาหาในปอนนั่นแหละ พอดีช่วงนี้ฉันยุ่งกับเรื่องเรียนจบเลยไม่ได้เจอกับเขาพักใหญ่แล้ว คอนโดของนายปอน ฉันเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้เขา ถึงจะไม่ได้หรูหราเท่าไหร่ก็เถอะ นายปอนดีใจมากที่ฉันมาหาเขาวันนี้ ฉันโอนเงินให้เขาอีกจำนวนหนึ่ง หลังทานอาหารจนอิ่ม เราก็ทำกิจกรรมที่คุ้นเคย โดยไม่ต้องมีใครพูดอะไร ฉันเล่าเรื่องรถคันใหม่ให้นายปอนฟัง เขารีบอ้อนขอยืมฉันไปขับอวดเพื่อนทันที แม้ว่าฉันจะพยายามปฏิเสธเสียงแข็งยังไง แต่สุดท้ายก็แพ้ลูกอ้อนเขาอีกอยู่ดี พี่ให้ยืมถึงแค่สองทุ่มนะปอน อีกอย่างรถคันนี้มีแค่ไม่กี่คันนะ
ผมรู้ฮะ ว่าเดี๋ยวสามีพี่จะเห็นเข้า
อืม นั่นแหละ ระวังด้วยล่ะ พูดจบ นายปอนก็รีบออกไปทันที ฉันส่ายหัวกับสิ่งที่เขาทำเล็กน้อย แต่คิดว่าคงไม่เป็นไร คุณภูเบศเป็นคนมีเหตุผล ยังไงซะ เขาต้องฟังฉันอยู่แล้ว คุณปูคะ รถขอกลับช้านิดนึงนะคะ กำลังติดพันเลยค่ะ ฉันโทรบอกว่าที่สามีให้รู้ก่อนว่าจะกลับช้า เขาจะได้ไม่ห่วง หลังจากวางสาย ฉันเรียกรถแท็กซี่เพื่อไปหาอะไรดื่มพลางๆ ระหว่างรอนายปอน ฉันเลือกเข้าร้านเล็กๆ เพื่อจะได้ไม่ต้องเจอกับคนรู้จักคุณภูเบศ เพราะตอนนี้ฉันจะต้องระวังตัวและรักษาภาพพจน์ให้สมกับตำแหน่งสะใภ้ไฮโซ ถึงจะเป็นร้านเล็กๆ แต่ก็มีผู้คนมากพอสมควร เพราะเป็นวันศุกร์ ครู่ใหญ่ ชายหน้าตาคุ้นเคยก็เดินเข้ามาทักฉัน จำได้ว่าเราเคยนอนด้วยกันเมื่อนานมาแล้ว
อ้าว รถใช่ไหม ลมอะไรหอบคุณมาที่นี่
อ๋อ ไม่มีอะไร ก็แค่มานั่งฆ่าเวลา
โห นั่งฆ่าเวลาเฉยๆทำไม ไปทำอะไรสนุกๆฆ่าเวลาแทนดีกว่า
ไม่ล่ะ วันนี้ฉันมีธุระต่อ ไม่สะดวก
อะไรกัน ปฏิเสธผมแบบนี้ ผมก็หน้าแตกสิครับ
เอางี้ เดี๋ยวคืนนี้ฉันเลี้ยงนายเอง
เอางั้นเหรอ ก็ได้ งั้นไม่อั้นนะ
แน่นอนว่าชีวิตฉันในตอนนี้มีเงินใช้มากมายเหลือเฟือ จะปิดร้านเลี้ยงทุกคนยังได้ ก็ดีเหมือนกัน จะได้มีเพื่อนนั่งระหว่างรอในปอน เกือบสองทุ่ม มีสายเข้าจากในปอน ฉันรับสาย แต่ก็ได้ยินไม่ถนัด จึงเดินออกมาคุยข้างนอก ว่าไงนะปอน พอดีเมื่อกี้เสียงดัง
ผมขอกลับช้ากว่าเดิมสักชั่วโมงนะพี่ นะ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 ขอบคุณครับ
เดี๋ยว ปอน อย่าเพิ่งวาง ในปอนวางสายไปก่อนที่ฉันจะพูดปฏิเสธ ฉันหงุดหงิดนิดหน่อยที่เขาไม่ตรงเวลา แต่ก็ไม่เป็นไร แค่ชั่วโมงเดียวไม่นานเท่าไหร่ ต่อไปฉันจะไม่ให้ยืมอีกแล้ว
น้องพาว เป็นไงบ้าง รถพี่สวยใช่ไหม
สวยมากค่ะพี่ปอน พาวอยากนั่งจังเลยค่ะ
ได้อยู่แล้วสำหรับน้องพาวคนสวย
เสียงคุ้นหูแว่วมาใกล้ๆฉัน ฉันมองไปที่ตรงนั้นก่อนที่จะเห็นว่าคือในปอนที่กำลังพาผู้หญิงคนอื่นขึ้นไปนั่งรถฉันและขับออกไป ฉันทั้งโกรธและโมโหมากที่เขาทำแบบนั้น ปอนมันจะมากเกินไปแล้วนะ นายยังมีของอยู่ใช่ไหม
อะไรนะ ทำไมจู่ๆมาถามถึงของล่ะ
เถอะน่า มีหรือเปล่า ฉันอยากได้เท่าไหร่ว่ามา
สำหรับน้องโรสคนสวย ผมให้ฟรีก็ได้ ไม่คิดเงิน
ก็ดี งั้นเอามา
ไม่สิ ผมไม่เอาเงิน แต่ผมขออย่างอื่นแลกเปลี่ยน
งั้นฉันจ่ายเงิน
ผมไม่ต้องการเงิน ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร
โอเค เอาก็ได้ ฉันยอมเอาตัวเข้าแลกกับบางอย่างที่ฉันอยากได้ เป็นยาที่ทำให้มีอาการมึน หลังจากฉันเริ่มรู้สึกมึน จึงโทรหาคุณภูเบศทันที
ไม่เป็นไรนะโรส ผมส่งลูกน้องไปจัดการมันจนเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว
ค่ะ เราขอโทษนะคะ ที่ดูแลตัวเองและของไม่ดีพอ
ของเสียหายไม่เป็นไร แต่คุณห้ามเป็นอะไรเด็ดขาด ผมยอมไม่ได้
ค่ะ ขอบคุณนะคะ หลังจากกลับมาที่คอนโด ฉันเล่าให้คุณภูเบศฟังว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่งก็คือในปอนมาเลี้ยงเครื่องดื่มฉัน และเมื่อฉันดื่มก็เกิดอาการมึน รู้ตัวอีกทีกุญแจรถก็หายไปแล้ว คุณภูรู้เรื่องจากฉันก็ส่งลูกน้องไปจัดการกับนายปอนจนเข้าโรงพยาบาล เขาปิดข่าวเรียบร้อย ลึกๆ ฉันก็ตกใจที่เขาทำขนาดนั้น แต่ช่วยไม่ได้นายปอนอยากหักหลังฉันก่อน หลายอาทิตย์ต่อมา คุณภูเบศเคลียร์เงินต่างๆในบริษัทหมด และเดินทางมาเรียนต่อที่อเมริกาพร้อมกับฉัน ตอนนี้ฉันเหมือนได้ชีวิตใหม่ ฉันทิ้งอดีตที่น่าบูดไว้ที่ประเทศไทย และได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่นี่ ทุกวันของฉันมีแต่ความสุข โดยมีคุณภูเบศที่ทั้งรักและเอ็นดูฉันอยู่เคียงข้างไม่ห่าง
ทันทีที่เราเรียนจบ ผมจะให้คุณพ่อคุณแม่ไปสู่ขอนะครับ
ค่ะ คุณภู เราสองคนใช้ชีวิตกันเหมือนคู่สามีภรรยา นับจากที่ย้ายมาที่นี่ ดูเหมือนว่าเรื่องบนเตียงของเขาก็กลับมาเป็นปกติ คงเป็นเพราะเขาไม่ต้องแบกชีวิตพนักงานหลายร้อยคน ภาระหน้าที่ต่างๆ ไม่มีเท่าเมื่อก่อน ทำให้เขาไม่เครียดและไม่กดดัน
เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมดูเครียดๆ มีปัญหาอะไรไหม
อ๋อ นิดหน่อยค่ะ พอดีพ่อแม่โรสมีเรื่องที่เคลียร์ไม่ได้ค่ะ
หรอ อะไรล่ะ
ฉันเล่าให้คุณปูเบตฟังว่า ตอนนี้พ่อกับแม่กำลังจะมาเปิดร้านที่ฮ่องกง แล้วเกิดปัญหาหลายๆอย่างที่เคลียร์ไม่ได้ เขารับฟังก่อนจะยิ้มและบอกว่าจะจัดการให้ ไม่นานคุณปูเบตก็เคลียร์เรื่องร้านให้พ่อกับแม่ฉัน จนพวกท่านสามารถเปิดกิจการได้อย่างราบรื่น ทำให้งานนี้พ่อกับแม่ดูปลื้มเขาขึ้นไปอีก หลายเดือนต่อมา
โห ทำความสะอาดบ้านใหญ่เลย ทำไมครับ กลัวคุณแม่ผมดุเอาหรอ
ไม่ได้หรอกค่ะ ท่านจะมาพักผ่อนทั้งที จะให้ท่านเห็นอะไรรกหูรกตาไม่ได้นะคะ
แหม เอาใจเก่งนะเราน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงตำแหน่งลูกสะใภ้ก็เป็นของคุณอยู่แล้ว
หืม คุณภูอะแซวรถตลอดเลยนะคะ ฉันหัวเราะสนุกสนานกับว่าที่สามี อีกไม่กี่วันคุณแม่ของคุณภูจะมาเที่ยวพักผ่อนที่นี่ ท่านเอ็นดูฉันไม่ต่างจากคุณภู เพราะท่านมีแต่ลูกชาย และบ่นตลอดว่าอยากมีลูกสาว จึงไม่แปลกที่ท่านจะรักฉันเป็นพิเศษสวัสดีค่ะคุณแม่
ลูกชายฉันอยู่ที่ไหน ทำไมไม่รับโทรศัพท์
พอดีคุณภูออกไปข้างนอกแป๊บนึงค่ะ ไม่ได้พกโทรศัพท์ไป คุณแม่มีอะไรคะ เดี๋ยวรถบอกให้นะคะ
ไม่ต้อง ฉันจะคุยกับลูกฉันเอง
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวรถบอกให้คุณภูโทรกลับหาคุณแม่แล้วกันนะคะ
ลูกฉันไม่อยู่แบบเนี้ย หวังว่าเธอคงไม่แอบพาใครมาที่บ้านฉันนะ
อะไรนะคะ ยังไม่ทันที่ฉันจะได้พูดต่อ ปลายสายก็วางไปทันที ถึงไม่รู้ว่าเรื่องอะไร แต่ถ้าให้เดาคงไม่ใช่เรื่องนี้เท่าไหร่
เป็นอะไรไป ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ ใครโทรมาเหรอ
คุณแม่คุณโทรมาค่ะ
หรอ ท่านว่าไงล่ะ
ไม่ค่ะ ท่านบอกให้คุณโทรกลับ
อ๋อ คงไม่ด่วนมั้ง ไว้ผมค่อยโทร เดี๋ยวคุณมาทานข้าวกับผมสิ ผมซื้อมาเยอะเลยนะ
ฉันนั่งทานข้าวกับคุณภูเบศรด้วยความรู้สึกใจหวิวแปลกๆ จากการคุยโทรศัพท์กับคุณแม่เมื่อกี้ สรรพนามและน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป ฉันรับรู้ได้ว่ามันไม่เหมือนเดิม
ทานเยอะๆนะโรส อีกหน่อยก็คงทานได้น้อยลงแล้ว
อืม หมายความว่าไงเหรอคะ
เอ้า ก็คุณจะเป็นเจ้าสาวก็ต้องรักษาหุ่น หรือคุณจะไม่ลดอาหารก็ได้นะ ผมไม่ว่าหรอก
อ๋อ ค่ะค่ะ ถ้าเป็นก่อนหน้าที่ได้ยินประโยคนี้ ฉันคงจะมีความสุขมาก แต่ความรู้สึกในตอนนี้มันไม่ใช่ ฉันกลับคิดว่ามันคือการบอกลา หรืออะไรลักษณะแบบนั้นมากกว่า
ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าขอบคุณค่ะ